เป็นเวลากว่า 20 ปีมาแล้วที่เกม shooter เริ่มทำตลาดบนเครื่องคอนโซล จากที่ก่อนหน้านี้เกมแนวนี้จะลง PC อย่างเดียว พอหลังยุค 2000 ชาวคอนโซลก็ได้สัมผัสเกมแนวนี้กันบ้าง แต่พูดตามตรง ถึงเกมยิงมันจะเป็นแนวที่เข้าถึงง่าย แต่การเล่นเกมแบบนี้ด้วย controller มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ทักษะใช้ความเข้าใจระดับหนึ่ง อย่างผมเองก็เห็นมากับตาเวลาเล่น multiplayer บนคอนโซล บางคนยิงกันจ่อๆระยะไม่ถึง 3 เมตร ยังแพ้คนอื่นเขา เพราะการเล็งการบังคับด้วย controller มันต้องอาศัยความนิ่มนวล การกะจังหวะ การผ่อนแรง ต่างกับการใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดบน PC ที่เราแบบสะบัดได้ตามใจชอบ เพราะการหันเมาส์มันมีความแม่นยำในตัวอยู่แล้ว เราเลยต้องใช้เวลามากกว่าในการฝึกเล่นด้วย controller ซึ่งเรื่องนี้ผมขอบอกเลยว่ามันเร่งไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ความชำนาญล้วนๆ ต้องฝึกเล่นบ่อยๆ ทดสอบการตั้งค่าในแต่ละเกม ให้มันถนัดมือเราที่สุด แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องฝึกโดยที่ไม่มีอะไรช่วย และวันนี้เราก็มีตัวช่วยที่ว่ามาแนะนำให้ดูกัน นี่จะเป็น option เสริมที่เราไม่ต้องซื้อ controller พิเศษ แล้วก็ไม่ต้องใช้การตั้งค่าซอฟต์แวร์ให้ยุ่งยาก นี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอุปกรณ์การเล่นจาก KontrolFreek แบรนด์ลูกของ SteelSeries เจ้าแห่ง Gaming Gear มันจะช่วยเราเล่นเกมคอนโซลได้ดีขนาดไหน เราลองมาดูกันครับ ของอย่างแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ Thumb Sticks เจ้าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความละเอียดในการเลื่อนอนาล็อก สังเกตไหมว่าปัญหาที่เรายิงไม่ค่อยจะโดนเวลาเล่นเกม shooter คือมันเป็นเพราะว่าเราหันเกิน ศัตรูอยู่ห่างเป้าไปนิดนึง หันซะเลยไปเป็นเมตร เพราะอย่างที่ผมบอก การจะยิงด้วยจอยมันต้องอาศัยความนิ่มนวล หันสุดทางตลอดมันสู้ใครไม่ได้หรอกครับ แต่แทนที่เราจะไปนั่งปรับ option หา sensitivity อย่างเดียว เปลี่ยนเป็นการใส่ thumb sticks ที่ controller มันจะเป็นการทำให้ก้านอนาล็อกสูงขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้เกิดองศาในการขยับมากขึ้น พอองศาเยอะขึ้น การขยับก็จะละเอียดมากขึ้น อย่างรุ่นที่เราใช้นี่คือรุ่น Galaxy ที่มีเขียนกำกับไว้เลยว่าอนาล็อกข้างซ้ายจะเป็น Mid Rise เพิ่มองศาการขยับ 90%ส่วนข้างขวาจะเป็น High Rise เพิ่มองศาการขยับ 120%เวลาที่เราเล่นเกม First Person หรือว่า Third Person Shooter การขยับกับการหันเล็งจะต้องสัมพันธ์กัน แต่จะเท่ากันเลยก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นการทำให้ข้างขวาหันละเอียดได้ดีกว่าข้างซ้าย มันจะช่วยเราเล็งเข้าเป้าได้ง่ายขึ้น อีกเกมที่ Thumbsticks จะช่วยแน่นอนก็คือเกมแนว Third Person ทั้งแนว Action ทั้ง RPG ที่มันต้องใช้การควบคุมตัวละครอย่างแม่นยำ อย่างบางเกมมันทำให้เราต้องคอยระวัง อย่าหลบเยอะ อย่าวิ่งมาก ไม่งั้นตกผาตาย องศาในการควบคุมที่เพิ่มมาจาก Thumbsticks จะช่วยเราควบคุมตัวละครได้คล่องกว่าเดิม ตัว Low Rise ที่เพิ่มองศาขึ้นมา 30%ก็เหมาะมาก และเกมอีกประเภทที่ได้ประโยชน์จาก Thumbstick ก็คือพวกเกมแนวกีฬา อย่าง FIFA ที่เราต้องอาศัยการเล่นท่า เลี้ยงบอลด้วยอนาล็อก การหลบหลีก การเคลื่อนไหวก็มีปัจจัยมาจากประสิทธิภาพของอนาล็อก ปกติการฝึกเล่นกับอนาล็อกธรรมดาอาจจะต้องใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าใช้ Thumbsticks แบบ Low Rise ที่เพิ่มองศาการขยับ 30%คุณจะรู้สึกถึงความละเอียดในการบังคับที่เยอะขึ้น เผื่อพื้นที่ให้กับความถนัดของเรา และไม่ใช่แค่การบังคับ พื้นผิวของ Thumbstick ก็ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะที่ดีที่สุด จับถนัดไม่มีหลุดมือ แถมด้วยลวดลายสีสันที่มีหลายรุ่น ก็ยิ่งเป็นการตกแต่ง controller ของเราให้มีสีสันมากขึ้น แต่ละรุ่นก็จะมีการจับคู่กันข้างไหนเป็น low rise mid rise หรือว่า high rise ให้ผู้ใช้เอาไปผสมกันตามความถนัด และถ้า thumbsticks กับเทคนิคในการเพิ่มองศายังไม่พอ ถ้าอยากได้อะไรที่ช่วยเพิ่มความแม่นกว่านั้น KontrolFreek ก็มี Precision Rings เป็นแหวนที่ใช้สวมอนาล็อก ช่วยเพิ่มแรงหนืดให้กับการบังคับ ในหนึ่งชุดจะมีวัสดุมาให้ 3 แบบที่มีความหนืดต่างกัน มีแบบ soft medium แล้วก็ hard หลักการของ Precision Rings จะคล้ายกับ Thumbsticks คือมันเป็นการเพิ่มความละเอียดให้กับการบังคับ ต่างกันตรงที่ Thumbsticks จะเพิ่มองศาในการขยับ แต่ Precision Rings จะช่วยลด speed ในการขยับไม่ให้มันเร็วเกินไป ข้อดีอีกอย่างของ Precision Rings คือมันช่วยเพิ่มความทนทานให้กับก้านอนาล็อก หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาที่แบบทิ้งจอยเอาไว้ ตัวละครในเกมเดินเองซะงั้น ไม่ใช่ผีหลอกนะครับ นั่นคืออนาล็อกมันเริ่มเสื่อม Precision Rings จะช่วยจับเอาไว้ไม่ให้อนาล็อกมันขยับเอง เราจะใช้ 2 อย่างคู่กันเลยก็ได้ ทั้ง Precision Rings กับ Thumbsticks แต่จริงๆ เราก็อยากให้ลองใช้อะไรสักอย่างหนึ่งก่อน เพราะถ้าใช้ 2 อย่างตั้งแต่แรกมันอาจจะมากเกินไป ลองดูก่อนว่าใช้อย่างเดียวก็พอแล้วหรือเปล่า ถ้ายังไม่พอค่อยลองใส่เพิ่ม นอกจากการเสริมก้านอนาล็อก การจับ controller อย่างถนัดมือก็เป็นปัจจัยสำคัญ คนเรามีขนาดมือไม่เท่ากันอยู่แล้ว บางคนจับจอยธรรมดาก็ถนัด แต่บางคนก็ไม่ใช่ การที่เราจับไม่ถนัด บางทีมันทำให้เราควบคุมแบบไม่มั่นใจ หรือแบบเล่นไปนานเหงื่อออกมือลื่น มันก็ยิ่งทำให้เราจับไม่ถนัด Grips ของ KontrolFreek จะมาเพื่อแก้ปัญหานี้สำหรับตัวที่เราได้มาลองเป็น Grips สำหรับ DualSense ของ PlayStation 5 มันจะช่วยเรา 3 อย่าง ช่วยป้องกันไม่ให้ controller หลุดมือ เพิ่มความนุ่มนวลในการจับ และทำให้มือแห้งอยู่เสมอ ทำให้เราสามารถจับ controller ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แม้จะเล่นติดต่อกันเป็นเวลานาน ตัวที่เราได้มาลองจะมีผิวเป็นรังผึ้ง ส่วนกลางจะเป็น Memory Foam ช่วยให้เราจับได้อย่างถนัดมือและสบายมากขึ้น และ Grips ตัวนี้จะมีกาวในตัวทำให้เราติดตั้งง่ายมาก แค่แปะไปกับ controller ก็ใช้ได้เลย แต่ KontrolFreek ไม่ได้มีแค่ของที่เอาไว้ช่วยเราเล่นเก่งขึ้น ของประดับเพื่อความสวยงามตามสไตล์เกมเมอร์ก็มีเหมือนกัน ในเมื่อพวกอุปกรณ์ gaming ของเรามันเป็น RGB ได้หมดแล้ว ทำไมโต๊ะคอมหรือว่าทีวีของเราจะเป็น RGB ด้วยไม่ได้ Gaming Lights ของ KontrolFreek ก็มาเพื่อการนี้ ลักษณะของ Gaming Lights จะเป็นไฟเส้นๆ ให้เราติดตามโต๊ะหรือบนอุปกรณ์ ที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ จะติดเป็นแสงส่องตรงๆ หรือเอาเป็นแบบฉายเป็นออร่าใส่ผนังก็ได้ ที่เจ๋งคือเราไม่ต้องหาปลั๊กเสียบให้ยุ่งยาก แค่เสียบ USB กับคอมพิวเตอร์ เครื่องคอนโซล หรือว่าทีวีก็ใช้ได้แล้ว เพราะมันใช้ไฟแค่ 5 โวลต์ และจริงๆ ทาง KontrolFreek ก็มี Gaming Cable โดยตัวนี้จะเป็นสาย USB แบบถักใยไนลอน มีความทนทานสูงมาก แถมมีความยาวถึง 3.6 เมตร และมีโครงสร้างเป็นทรงกลม เพื่อให้มันไม่พันกัน เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ใช้ controller แบบเสียบสาย คือเน้นจริงจังไม่ยอมให้มี latency หรือบางคนอาจจะแค่อยากเล่นเกม แต่แบตไม่ได้ชาร์จ ก็ยังถอยมานั่งเล่นที่โซฟาได้สำหรับสินค้าของ KontrolFreek ภายใต้แบรนด์ SteelSeries ณ เวลานี้ก็วางจำหน่ายแล้วที่ Nadz Lazada Shopee Gadget ไทย และตัวแทนอื่นๆ อีกมากมาย ใครอยากจะลองเล่น controller ให้เก่งขึ้น ก็ไปลองหาซื้อกันได้ตามช่องทางใน description ของวิดีโอนี้เลยครับ